ต่อสู้เปลี่ยนระบอบมันกำลังปรับตัวนะ และในที่สุดเนี่ยนะครับ มันก็จะต่อสู้ต่อไปนะ ในที่สุดมันก็จะต่อสู้ต่อไปตามขั้นตามตอนของมันนะ ทีนี้ตอนที่ถามว่ามาถึงขั้นไหนก็ตอนนี้มาถึงขั้นเริ่มที่จะตั้งตัวกันนะ ปรับขบวนใหม่ ปรับขบวนใหม่อย่างเสรีไทยอย่างที่บอกเนี่ยนะ ทีนี้เมื่อปรับขบวนใหม่ได้เดี๋ยวมันก็จะต้องหาทางนะที่จะรุกกลับล่ะครับ แต่ทีนี้ระหว่างที่ปรับขบวนเนี่ยมันต้องใช้เวลานะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยมาปรับขบวน3 วัน 7 วันแล้วจะไปสู้ได้ตอนนี้ยังต้องใช้เวลาและใช้เวลาขนาดไหนอย่างไรนั้นก็บอกไม่ได้ ในระหว่างที่เรากำลังปรับขบวนต่อสู้อยู่เนี่ยนะครับ วันนี้ฝ่ายที่ยึดอำนาจได้ไปนั้น ท่านก็เห็นแล้วว่าแค่2 เดือนเนี่ยนะปัญหารูปธรรมที่บอกว่าจะคืนความสุขให้กับประเทศนะเป็นยังไงล่ะคืนความสุข นะที่ท่านแยกออกมาเป็นข้อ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 แต่ละวันเนี่ยซึ่งผมจะไม่กลับไปพูดเลยนะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง วันนี้2 เดือนกว่าเนี่ยท่านเห็นแล้วยังว่ามันมีผลร้ายออกมาแน่นอนแล้วครับไม่มีการเดินขบวนนะดูแลบ้านเมืองสงบเรียบร้อย นะ เพราะอะไรเพราะว่าอำนาจเนี่ยนะ ของฝ่ายปราบปรามมันสูงมากวันนี้ และขณะเดียวกันประชาชนมันยังไม่มีเงื่อนไขที่จะรวมตัวกันติด นะมันหลอมแหลมมันก็เลยสู้กับพวกปราบปรามฝ่ายปกครองเขาไม่ได้ ดังนั้นมันก็เกิดภาพว่านะบ้านเมืองไม่มีใครกล้าไปต่อสู้และบ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้ว นะ มันเป็นภาพลวงตาหรอครับ มันไม่มีว่าเผด็จการที่จะใช้อำนาจนะที่จะทำให้สังคมสงบสุขไปได้นานหรอกครับ มันเป็นนะมันเป็นภาพลวงตาที่มองดูว่าสงบไปได้ระยะหนึ่ง ผลร้ายของระบอบเนี่ยมันส่งผลร้ายออกมาทุกวัน ได้รัฐธรรมนูญใหม่มาท่านก็เห็นถึงผลร้ายในอนาคตได้อย่างยาวไกลและเป็นผลร้ายอย่างสุดๆนะครับ ไอ้ผลร้ายอย่างนี้แหละครับมันจะไปทำปฏิกิริยากับสังคม ไปทำปฏิกิริยากับประชาชนกับมวลชน เปรียบเสมือนความร้อนนะ ที่มันทำให้น้ำค่อยๆระเหยขึ้นไปบนอากาศ ไปรวมตัวกันทีละเล็กทีละน้อย จนในที่สุดก็เกิดเป็นเมฆก้อนใหญ่นะมาหือมา และในที่สุดนะมันก็อุ้มไม่ไหวมันก็ตกลงมานะ เป็นฝนห่าใหญ่ และก็ตอนที่ฝนตกอันนั้นถ้าหากว่ามันมีเงื่อนไขดีๆมันก็จะเกิดเป็นพายุนะ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเราก็เห็นชัดเจน นะมันมีพายุนะที่เป็นภาษาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าไหหยันนะถ้าเป็นภาษาท้องถิ่นเขาเรียกว่ายูลันดา ที่เข้าไปโจมตีเอาเมืองตักโลบันนะในประเทศฟิลิปปินส์นะครับหายไปทั้งเมือง หนักกว่าสึนามิอีก นี่ครับ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดในประเทศไทย ประเทศไทยวันนี้ถ้าดูสภาพนะฮะสังคมว่าโอ้โหสงบเหลือเกินบ้านเมืองสงบเหมือนกับท้องฟ้าแจ่มใส แต่หารู้ไหมว่าไอ้ตอนวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสเนี่ยไอ้น้ำเนี่ยมันได้ระเหยขึ้นไปในอากาศแล้วมันก็ค่อยไปจับตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเมฆ มันจะเพิ่มทีละน้อยทีละน้อย วันนี้เหมือนกันในประเทศไทย ประชาชนก็เริ่มก่อตัวกันนะเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มน้อย และในที่สุดมันก็จะรวมเป็นกลุ่มใหญ่ และมันจะเกิดฝนตก และก็นะมันมีเงื่อนไขถึงขั้นที่จะเกิดพายุใหญ่เหมือนยูลันดาได้เหมือนกัน ไอ้ตัวที่จะทำให้เกิดพายุใหญ่นั้นไม่ใช่ใครนะครับ นั่นคือขบวนการต่อสู้ฝ่ายประชาธิปไตยนะถ้าตอนนี้ก็หมายความว่าเสรีไทยแหละ มวลชนนะเปรียบเสมือนไอ้น้ำที่ได้ก่อตัวกันทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยนะครับที่จะกลายเป็นเมฆฝนอันมหึมานะเสรีไทยก็จะกลายเป็นลมนะอันแรงกล้า ที่จะพัดร่วมกับฝน นะและก็เข้าทำลายล้างนะไอ้พวกเผด็จการราชาธิปไตยหรือว่าสมบูรณาญาสิทธิราชยุคใหม่ สถานการณ์นะ ทางอากาศทางนะ กับสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้มันคล้ายกันอย่างสิ้นเชิง สถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยวันนี้เหมือนกับว่าไอ้น้ำมันขึ้นไปสะสมนะ กลายเป็นก้อนเมฆฝนอันมหึมา พร้อมที่จะตกเหมือนกับพลังของประชาชนของมวลชนฝ่ายประชาธิปไตยในประเทศไทยที่ค่อยๆสะสมก่อตัวกันนะเป็นกลุ่มก้อนใหญ่โตมหึมาและพร้อมที่จะตกลงมานะบทขยี้นะ ไอ้พวกคสช.หรือพวกราชาธิปไตยนะ นี่แหละครับสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นนะครับ วันนี้สภาพ สภาพของการปกครองในประเทศไทยนั้น มันเป็นสภาพนะ ดูแล้วเนี่ยเงียบสงบชั่วคราวครับ แต่มันกำลังรอวันระเบิด และในที่สุดก็จะต้องระเบิดแน่ เพราะว่าวันนี้คสช.คณะรัฐประหารชุดนี้นั้น มิได้ทำไปตามความต้องการของประชาชน และการกระทำทั้งหมดการยึดอำนาจคราวนี้ไม่ได้ยึดอำนาจ ให้มันสอดคล้อง กับความต้องการของประเทศ ความต้องการของประเทศคือประชาธิปไตย แต่การยึดอำนาจคราวนี้เป็นการยึดอำนาจไปกระชับระบอบเผด็จการ ไปสร้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชยุคใหม่ขึ้นมา ดังนั้นผลร้ายก็คือ จะถูกแรงต้านขนาดหนัก และพอถึงจุดหนึ่ง มันจะพังสมบูรณาญาสิทธิราชจะต้องพัง เพราะว่าชัดเจนแล้วครับนะออกมานั่งนะ โปรดเกล้าพระราชทานรัฐธรรมนูญชั่วคราวให้กับโจรกบฏด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้นะปฏิเสธใครไม่ได้อีกแล้วทั้งโลกเขาเห็นกันหมดแล้ว และทั้งโลกวันนี้เขาก็รวมกันที่จะไม่เอาด้วย นะครับ เอาละครับท่านผู้ฟัง ผม <coughs> นะ มาพูดมาคุยกับท่าน ผมไม่ได้มาพูดนะ ให้กำลังใจใครทั้งนั้นน่ะ บางคนบอกว่าผมมาพูดให้กำลังใจไม่ใช่แต่ผมให้กำลังใจจริงๆให้ท่านมีกำลังใจ และก็ผมก็ให้กำลังใจตัวเองตลอดแหละนะทุกวันนี้ก็อยู่อย่างลำบากก็บอกให้ท่านได้รับรู้รับทราบไปด้วย ร่างกายก็นะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับมีโรคภัยไข้เจ็บซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านได้บอกไว้นะเกิดแก่เจ็บตายผมก็ไม่หนีไม่พ้นแล้วเพราะ60ขึ้นแล้วเนี่ยนะมันก็ต้องเจ็บป่วยบ้าง แต่ว่าหัวใจผมก็ยังเต็มร้อยท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับนะ เรามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันและก็ที่ผมพูดอย่างนั้นผมพูดความจริงทั้งหมดไม่ได้มาพูดให้กำลังใจ แต่เจตนาผมก็คือให้กำลังใจแต่ว่าพูดความจริงทั้งหมด การเริ่มก่อตัวของพลังประชาธิปไตยคราวนี้มันเหมือนกับไอน้ำที่ระเหยขึ้นไปจับตัวกันเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่พร้อมที่จะตกลงมาเป็นฝนห่าใหญ่และองค์การนำทางการปฏิวัติองค์การนำนะวันนี้เสรีไทยก็จะเป็นตัวที่จะทำให้เกิดพายุใหญ่ นี่แหละครับมันจะเข้าทำลายล้างระบอบราชาธิปไตยใหม่หรือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่นะครับเพียงแต่ ให้พวกเรานะครับ ให้พวกเราเนี่ยอย่าเสียกำลังใจและก็ต้องอดทนวันนี้ไม่ว่ากลุ่มไหนครับไม่มีใครที่จะไปเอาชนะไปโค่นล้มไอ้ประยุทธ์เลวันนี้ภายในวันสองวันนี้ได้หรอกครับและก็ไม่มีใครที่จะไปเปลี่ยนระบบการปกครองภายในวันสองวันนี้ได้ แต่ให้รู้ว่าขั้นตอนวันนี้มันถึงขั้นไหนแล้วก็พอและเราก็ทำไปตามขั้นตามตอนของมันนะครับอย่าได้ไปวอกแวก นะไม่มีหรอกครับเผด็จการมันจะอยู่ยงคงกระพันแม้กระทั่งพระพุทธเจ้านะก็สอนเอาไว้จนเป็นสัจธรรมว่าสัพพสิ่งนั้นมันไม่จีรังยั่งยืนแล้วไอ้ระบอบอุบาทมันจะอยู่ชั่วฟ้าชั่วแผ่นดินสลายได้หรือครับ มันเป็นไปไม่ได้ นี่คือสัจธรรม นะระบอบอุบาทระบอบราชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยมันเป็นระบอบอุบาทมันเป็นระบอบเผด็จการสมบูรณาญาสิทธิราชและวันนี้ที่เพิ่งออกมาเมื่อวันนี้เนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชยุคใหม่นะเป็น Neo Absolute Monarchy นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าไอ้ระบอบอุบาทเนี่ยมันจะอยู่ยงคงกระพันได้ยังไงครับ มันอยู่ไม่ได้ครับนะก็ให้กำลังใจอย่างนี้ และผมไม่ได้ไปอวยพรนายกทักษิณนะ เพราะว่าที่เห็นว่าจะใกล้ถึงวันเกิดที่26นี่มั้ง ก็วันนี้ก็นะก็ไหนๆแล้วผมถือว่านายกทักษิณนี่ได้สร้างคุณูปการใหญ่หลวงให้กับประเทศชาติแต่ผมไม่ถือว่านายกทักษิณเป็นนักปฏิวัติและผมไม่ตำหนิท่านด้วยนะแต่ผมจะไม่เฉลี่ยท่านเหมือนกับบางคน นะฮะและบางคนบอกว่าถ้าไม่มีทักษิณไม่มีชินวัตรแล้วจะสู้ไปได้ไม่จริงหรอกครับ จะมีหรือไม่มีมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นว่าถ้าประชาชนรวมตัวกันเรื่อยแล้วก็นะมีการพัฒนาการต่อสู้ร่วมกันไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยครับเราก็เอาชนะได้ ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีทักษิณหรือไม่มีทักษิณ แต่ว่าทักษิณนั้นผมถือว่าได้สร้างคุณูปการ ให้กับประเทศชาตินะครับ เมื่อถึงวันเกิดวันนี้ก็ขออนุญาตนะ ขออนุญาตอวยพรให้ท่านนะมีร่างกายแข็งแรง และก็มีสติ ความคิดดีๆที่คิดทำเพื่อประเทศชาติประชาชนต่อไปครับนะ ก็ ไม่รู้จะอวยพรกันแบบไหนก็อวยพรกันได้แค่นี้ครับแล้วซึ่งไม่ค่อยได้อวยพรกับใครมานานแล้วนะวันนี้มีคนพูดถึงทักษิณกันมากแล้วบอกว่าวันถึงวันเกิดแล้วก็คิดถึงเหมือนกันนะก็บอกกันตรงๆว่าคิดถึงเหมือนกันคนที่เคย นะเคยเห็นแล้วก็ถูกกลั่นแกล้งตกเป็นเหยื่อของราชาธิปไตย ก็บอกแล้วปัญหาของชินวัตรไม่ใช่มีปัญหาอะไรครับปัญหาคือเจ้าเขาไม่เอามันก็เลยมีปัญหาไม่ต้องไปหาสาเหตุอย่างอื่นหรอกครับ นะไม่ต้องไปหาว่าสาเหตุว่าทำนั้นทำนี้ทำนี้ทำนั้นหรอกครับ นะ ไอ้คนเหี้ยคนเลวยังไงถ้าเจ้าเขาเอาก็เห็นอยู่แล้วไอ้เคลือบเนี่ยมันเลวยิ่งกว่าอะไรอีกพระเจ้าเขาเอาอะ เรื่องนั้นปัญหาชินวัตรวันนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับปัญหาว่าเจ้าเขาไม่เอาผมพูดแค่นี้ก็จบนะฮะเอาละครับท่านนายกทักษิณนะขอให้ท่านโชคดีนะมีชัยนะครับ ขอให้แข็งแรง ไอ้เรื่องร่ำรวยไม่ต้องบอกกับท่านรวยอยู่แล้วนะ แล้วก็ขออวยพรให้พวกเราทุกคนด้วย นะครับ คุณซ่าบอกก็ขออวยพรอย่าให้ถูกหลอก จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าขออย่าให้ถูกหลอกอะ คือการรบ การต่อสู้เนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าการหักหลังศัตรู เรื่องนี้มันเป็นเรื่องยุทธศาสตร์เลยนะ ผมบอกตรงๆเลยในประเทศกัมพูชา นะ ที่เขาชนะพลพตมาได้เนี่ย ผมได้คุยกับคนที่อยู่ใกล้ชิดนะได้อยู่ใกล้ชิดกับทางผู้นำของกัมพูชา เขาบอกที่เอาชนะพลพตได้นี่ไม่ใช่ว่ารบเก่งกว่าพลพตนะ แต่บังเอิญว่าหักหลังพลพต พลพตถูกหักหลังเขมรแดงถูกหักหลังเท่านั้น ดังนั้นการหักหลังกันเนี่ยนะมันเป็นยุทธศาสตร์เลยนะไม่ใช่เป็นแค่ยุทธวิธีนะ การเอาชนะศัตรูเนี่ย เหมือนกันตระกูลชินวัตรวันนี้นะไม่ใช่ถูกหลอกนะมันมากกว่าถูกหลอกนะคุณทราบ มันถูกหักหลังด้วย ทีนี้ไอ้คนที่ถูกหักหลังเนี่ยบางครั้งก็ดูเหมือนกับว่าถูกหลอก นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยนะมันสูงกว่าถูกหลอกคือเขาหักหลัง ดังนั้นถ้าจะบอกว่าขออวยพรว่าอย่าให้ถูกหักหลังเนี่ยนะอย่าให้ถูกหลอกเนี่ยผมบอกว่าอย่าให้ถูกหักหลังนะฮะ แต่คงไม่มีโอกาสได้หักหลังแล้วล่ะครับ <coughs> เพราะว่าแต่ละครั้งที่ผ่านมานั้นก็ คราวนี้ผมบอกแล้วบอกอีกนะฮะ ก็จะไปปรองดองไง ก็ตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมาก็บอกให้ระวังนะผมบอกแล้วว่าเขาไม่เอาแต่นี่ก็ยังไปเชื่อเขาไงนะไม่ใช่ถูกหลอกอะเขาหักหลังเอาไง